ปนแล้วแลเปรตนู้ไม่ลบแล้ว ไอ้เด็กบูเปื่อนเอาเบียร์จะได้บู นะ แกก็ว่าเลยอย่างหัวเปื่อนเอาเบียร์จะแล้วอย่างหัวไอ้บู มาอย่าเบียร์บ้อมเบียร์ชี้นู้ กูชี้นู้นไอ้บู อ้าว ใช่ปะนั่นน่ะ ปีว่างใช่อ่ะปีว่างไปเอาไปที่ปีว่าง นะปีว่างนะได้แต่ว่ากูเรื่องอยู่แก่เพียกเขาไม่ที่จะกูได้มันไปไว้ได้ยัง ไปเอาจำทิพย์แก่เพียกให้อันนี้ กูชี้ตังกูชี้แบบที่กูชี้ตังกูชี้แบบที่ กูชี้มันรำคาญกับเด็กบ้านนี่ไอ้ กูยังแต่ใบอาทิตย์ฮันนี่ดีมาว่ายิบรู้กัน มึงตอนมาจัน30นะว่าตอนมา30ต่อเดียวเอาไปตอนมากัน พี่ว่าง พี่ว่างตอนมาจำชิปแต่พี่ว่าง เป็นใบอาชีพพี่ว่างตอนมาจำชิป อาจารย์เบียร์ตอนจำชิปก่อนเนี่ยนะ ไอ้ไรมาเบิกธนาคารกูเป็นนั่น ไปเอาธนยามนั้นกลับไปเอาก่อน30 บาท30 บาทได้มาแล้ว งง เอาไปเนี่ย30 บาทเอาไปเลยได้ก็ไปเป็นชิปไปแล้วกู ช่วย ยืนเบลอจะพูดแค่จะไม่ตามเวลาได้ก็เบียร์แต่แล้ว แต่ใจไม่ตามเวลาเดี๋ยวก็จนไปเดี๋ยวก็พ้นระบาดหนึ่งหลังไรคุณ เปรตจริงปะแต่โบนี้เลี้ยงเปลืองการทุก เด็กพี่อันไงโรมาน้อย เมาเบียร์กูพ้นได้ใจเพชรเอว กุดเต็มเอว หันใจตากเนี้ยกุดหมดแล้วกุดเต็มเอวญาตอน ให้โรใจ มึงจำกูถ้ากูทำเป็นตีลั่งใจแล้ว แต่ถ้ากูคุดวันนั้นลาบมึงก็แล้วนะ มึงอย่าดิ้นถ้าแกใจตายพวกนี้ คือที่นี่บอกเคยตกเป็นเบี้ยหลังแล้วใจว้า เบี้ยหลัง ใจตาย ใจกูต้มน้ำร้อนเกรงกูนี่ร้อยบอกกูต้มเดือดป่าตึงรินใจแก้วเลยเป่าให้เย็นก่อนต่อกิน แล้วต้มดำปี้ด้วยกันตีกินน้ำเย็นนะ แล้วกันกินก็ไปร้อนๆแล้วกินปลือแล้วมันกันที่กินน้ำเย็นแล้วต้มแล้วไปเป่าแล้วมันเรียกอะไร เราต้มให้เปลืองแก๊สทำไรมือก็ไปตั้งเย็นไม่ดีว่า ปักต้มอยู่แล้วแกงกัน นินทาไรไม่เด้ เคยที่นินทาไรเรากันเอง ไรตายกูมัดโยนกุดเลยเนาะ ครับดูที่นี่นะกาดจริงกายเปียกเกลียด กูจุงหัวป้านนะขุดเขียนไปดัก ห้ามชาวบ้านนำจัดเลี้ยงผ่านนะขุดเจ้าวา พอรุงเจ้ากูเขียนกันตัวเต้ากูห้ามพระนำบาตรผ่านหน้าบ้านชาวบ้านโกรธเลยนะ
จำอยู่หลายอ้นมันว่าเฮามันกับกูต้อยตึงมัน อย่ากี้จิตเลยเพื่อนพี่เอามัดนะ เลขกันมันถูกปั๊มที่ไหนทุกปับคือเฮามัดนี่มันหมายความว่าเท่าไหร่มันตีนึงตี คือว่าเฮามัดนี่มันหมายความว่าเต่าไร ราคาเต่าไรไม่จะไปต่อย ทำเพื่อกู เบลอแก่ตายแต่ใจตายได้ นุกกองกอยเปียกนี่ไปอยู่ปากกลางปากหนึ่งพุ่นครับ อยู่เตียวน้อยอยู่อย่าละเดี๋ยวเตียวระยองไหนก็ระยอง อยู่ระยองอยู่ระยองอ๋อนั่นอยู่ระยอง นุกมาอยู่ระยองพอระยองก็จะเล่นมันบ้านเราที่ นั่นดูเล่นมันอย่างมันบ้านเรา วันนั้นกูไปน้องกวางแลลูกเจ้ากับแม่ก็แลงเล่นกันเปลือแม่หนูขออนุญาตไปดูหนังฉายฮิ อะไรฮิฮิกำลังของนายองอ๋อ แม่ว่าจะกลับไปดึกนะลูกฮิแม่เป็นห่วงฮิอ๋อ เป็นห่วงนะโอ้เป็นห่วงฮิอ๋อ ไอ้นี่ลูกว่าลูกกลับไม่ดึกจะแม่ฮิ แต่ว่าไปดูหนังฉายที่ไหนลูกฮิสนามโรงเรียนจะแม่ฮิอ๋อฮิเป็นกูตุ้มตุ้มกันทีนี้พอว่าแรกๆกับแม่ว่าลูกพาเสือไปด้วยนะลูกฮินั่งในสนามโรงเรียนเดี๋ยว หญ้ามันจะจิ้ม คุณรู้นะเพื่อนนะว่าบื้อออกได้คุณรู้นะเห็นไหม แล้วยาบได้แกแรงลงมาดันเป็นขยับเลือด ว่าเป็น ที่คนเราต้องมีความสามารถนะลูกนะต่อเดี๋ยวใจป่วยบอกข้าวดีกับผมเตือนนะ อันนี้ต้องมีความสามารถไอ้เปียกถ้ามึงเก่งจริงกว่ามึงยกตัวอย่างประเทศที่มีคำว่าเล่นมาประเทศ ดึงเตยเล่นตรงนี่มิวดีเล่น จามสวิตเล่น จีสกอตเล่น ฮะไอ้เราก็หาติดได้ก็อย่าเราผู้เล่น
รอว่าน้องเป็นกระเทย
ใช่
แล้วน้องไม่โกรธมันเลยที่มันรอ
ก็ไม่รู้จะโกรธยังไงเพราะคนที่ล้อน้องนี่มันหล่อมาก
โอ้ คำเต้นะกูว่า เนี่ยไม่เป็นผู้นำได้นี่ปะนี้
ผมสู้พี่หนูนุ้ยไม่ได้ พี่หนูนุ้ยอายุมากแล้วแต่มีแฟนเยอะพี่นุ้ยทำยังไงอ่ะ
เล่นเควสครับ
ฮะ เฟซบุ๊กนี่เหรอ
ครับ จะไม่ดีก็เล่นเควสเป็น
จริงเหรอพี่ที่ไหนอ่ะ
ลุย หน้าโรงนั่นแหละหนังรูดคนๆตาด้านเจียงกันเครื่อง อะไรตัวจำก็ พอยกขึ้นตาผู้แล้วจำหน้าไม่ได้ไม่รู้เคย ทำไมปิดแม่ เห็นแต่คิวนี่ จะไม่ดีก็เล่นเควสเป็นแล้ว
เหรอ
ครับ
โอ้เก่งนะเก่ง เดี๋ยวมาตัด เห็นไหม